สวัสดีครับผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับสืบเนื่องมาจากที่ผมเหมาพระมา ในเหมามากับเพื่อน ในราคา 1,500 ที่คำว่าปล่อยให้ผม 2,000 ผมต่อ 1,500 ในชุดเนี้ยมันจะมีหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่งคือหลวงพ่อมาลัยเนี่ยฮะ ผมบอกเรียนตามเพื่อนๆตามตรงเลยตอนแรกผมก็รู้จักแต่เหรียญเจริญพรบนนะแต่ว่าพวกสมเด็จไผ่หรือว่านางพญาอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ ในวันแรกที่ผมได้มาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่านี่คือหลวงพ่อมาลัยทั้งหมดนะ ในเซตเนี้ยหลวงพ่อมาลัยได้หลวงพ่อมาลัยแห่งวัดบางหญ้าแพรกนะหลวงพ่อมาลัยอุทโยนะฮะเนี่ย ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 องค์ครับเพื่อนๆดูดิฮะ8 องค์ขาดอยู่พิมพ์ปิดตาหรือว่ากระตุดแบบเนี้ยแต่ว่าหลวงพ่อมาลัยจะเป็นกระตุดข้างในเป็นทองเหลืองและข้างในเป็นแบบ ผงใบลานห่อชุบรักนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฮะรายละเอียด หลวงพ่อมาลัยทั้ง8องค์นี้นะฮะ นี่ฮะ เรามาเริ่มกันที่องค์นี้ฮะเป็นสมเด็จไผ่นะครับเพื่อนๆนี่ฮะสมเด็จไผ่ องค์นี้ หลวงพ่อมาลัยเนี่ยสร้างสมเด็จไผ่ตั้งแต่ก่อนพ.ศ. 2520อยู่เริ่มตั้งหรือว่าประมาณพ.ศ. 2520 สร้างมาเรื่อยๆฮะเนี่ยนะด้านหลังเป็นยัน หลังเป็นยันนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นสมเด็จเนี่ยสมเด็จไผ่นี่ลักษณะของสมเด็จไผ่นี่จะใหญ่ฮะจะใหญ่กว่า สมเด็จทั่วไปฮะดูสังเกตดูได้ฮะนี่ฮะนี่ฮะจะใหญ่กว่ากัน นะฮะ นี่อันนี้เป็นสมเด็จที่ไม่ใช่หลวงพ่อมาลัยแต่หลวงพ่อมาลัยนี่สมเด็จไผ่นี่จะใหญ่ เดี๋ยวนะลักษณะจะใหญ่และอันนี้น่าจะมีเป็นผงเกะ ผมเส้นผมของหลวงพ่อท่านนะนี่ฮะ อันนี้น่าจะออกปี32น่าจะเป็นออกในยุคในข่าวหลังๆฮะแต่ก็มีราคาเขาเล่นหากันนะนี่ฮะ สมเด็จไผ่ สวยมากฮะ อันนี้น่าจะเป็นแบบหลังปี2520นะฮะ หลวงพ่อมาลัยนี่ท่านโด่งดังมากฮะดังชนิดแบบ มีอยู่ครั้งหนึ่งในพ.ศ. 2520 ประมาณนั้นนะโดยประมาณนะ ตีใหญ่ได้พายเรือสมัยก่อนมันไม่ค่อยจะมีการเดินทางมันก็จะเป็นแบบเดินทางน้ำหรือว่ามันก็เดินมาแต่ว่าตีใหญ่ในช่วงนั้นยังหลบหนีตำรวจอะไรเงี้ยก็มาทางเรือมาเที่ยวแล้วก็แวะมาหามากราบหลวงพ่อมาลัยฮะ แล้วก็ในคราวนั้นก็ได้ กราบหลวงพ่อมาลัยแล้วก็ในคราวนั้นก็ได้กระตุด หลวงพ่อไปแล้วก็ที่มันจึงมีเป็นที่มาเขาเรียกว่ากระตุดตีใหญ่กระตุดในชุดนั้นฮะ ก็ แล้วก็ของอีกหลายอย่างเหมือนกันนะได้ไปหลายอย่างเหมือนกัน แสดงว่าหลวงพ่อมาลัยในท่านต้องเก่งจริงฮะ นอกจาก หลวงพ่อสุดวัดกาหลง แล้วก็มีหลวงพ่อมาลัยเนี่ยฮะที่ตีใหญ่ท่านนับถือ จอมโจรตีใหญ่นับถือ อันนี้สมเด็จไผ่นะฮะเนี่ยองค์แรกฮะอันนี้เป็นเหรียญล้อแม็กฮะ ล้อแม็กนี่ก็ท่านกระโด่งดังนะไปถ้าไปที่หน้าวัดเนี่ยท่านจะเห็นป้าย แล้วก็จะมี รูปล้อแม็กเหรียญล้อแม็กเนี่ยฮะข้างหลังเป็นยันลงตาดวงตาสวรรค์นะฮะเนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดูอะ นี่ครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเหรียญล้อแม็กฮะ หลวงพ่อมาลัยฮะ ซึ่ง ท่านโด่งดังมากฮะ อันนี้จะมีทั้งเหรียญในยุคเก่าแล้วก็ ในยุค ย้อนยุคฮะมันจะ มีสองอย่างนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญย้อนยุคองค์นี้นะฮะแต่ว่ามันจะมีที่ว่าสร้างในยุคแรกๆก็มี แต่ว่ามันก็ดูไม่แตกต่างกันมากเพราะว่าหลวงพ่อมาลัยเพิ่งมาเริ่มมาสร้างพระ สักปีพ.ศ. 10 กว่าถึงเกือบเริ่มจริงจังเลยคือพ.ศ. 2520 มาเรื่อยๆฮะจนมาสร้างเหรียญ ที่เป็นเหรียญครั้งแรกเลยเนี่ยคือพ.ศ. 2525เนี่ยเหรียญเจริญพรฮะ ก็จะมีเหรียญเจริญพรล่างเจริญพรบนนะฮะเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูฮะเป็น ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อมาลัยท่านนั่ง เต็มองค์เลยฮะแล้วก็จะเขียนว่า72ปีหลวงพ่อมาลัยอุทโยแล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้ฮะโค้ดเนี้ยเนี่ยโค้ด ตัวนะฮะที่ตอกไว้ด้านหน้าอันองค์นี้เป็นแบบบล็อกแตกนะฮะนี่เนี่ยบล็อกมันจะแตกเหมือนกับว่าพิมพ์ซ้ำไปซ้ำไปตอกจนพวก พอบล็อกมันร้อนใช่ไหมพอบล็อกมันร้อนเนี่ย ตัวองค์พระตอนที่ตั้มลงไปเนี่ยมันก็เลยแตกนะฮะเนี่ยฮะบล็อกแตก แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนว่าเนี่ยรุ่นแรกพ.ศ. 2525 วัดบางยะแพรกฮะเนี่ยวัดบางยะแพรกสมุทรสาคร ก็อันนี้เป็นยันที่หลวงพ่อใช้ประจำเลยที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเจิมรถทำอะไรต่ออะไรหลวงพ่อจะใช้ยันตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกเจริญพรบนมีเจริญพรล่างด้วยฮะ แล้วก็ ถัดมา ก็อันนี้องค์นี้ก็เป็นเหรียญอาร์มฮะเป็นเหรียญอาร์ม เนี่ย เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อมาลัยองค์นี้ก็ สวยฮะนี่มาทั้งกรอบเลยครับไปเช่ามาแล้วก็สามารถคล้องได้ ขึ้นคอได้เลยฮะมีเชือกมาจากวัดเลยฮะ องค์นี้ก็สวยมากฮะ แล้วก็จะมีนี่ฮะที่ผมมารู้อีกทีนี่ก็คือนี่ชุดนี้ฮะตอนแรกที่ผม เดี๋ยวผมซูมลงมาฮะ ตอนแรกที่ผมได้มาครั้งแรกเลยที่ผมเปิดมาเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ดูก็จะรู้ว่าผม ไม่ได้สนใจชุดนี้เลยฮะไม่ได้สนใจ นางพญา4องค์นี่เลยแล้วผมหยิบแล้วผมก็วางเนื่องจากผมไม่รู้จักครับ แล้วก็จนพอผมได้หลวงพ่อมาลัยมาเยอะเนี่ยผมก็เลยเริ่มศึกษาฮะเริ่มไป search เริ่มไปดูเริ่มไปศึกษาผมก็แปลกใจเพื่อนผมว่าทำไมมันได้หลวงพ่อมาลัยมาเยอะมันนับถือหรือว่ามันยังไงวะเนี่ยมันได้มาเยอะเลยฮะเนี่ยดูดิ8องค์ดูเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเนี่ยในคราวเดียวเนี่ย อันนี้เป็นนางพญา เป็นเนื้อดิน ผงจุระอันนี้จัมโบ้ฮะ เนี่ยองค์นี้จัมโบ้ฮะ นี่ฮะ ด้านหลังนี่เขียนนี่เป็นยันนะ ทำไมถึงเรียกจัมโบ้ฮะนี่ฮะ องค์ทั่วไปนี่จะเป็นขนาดนี้ฮะ แต่องค์นี้ใหญ่นะ นี่ฮะ นี่ฮะหลวงพ่อมาลัย นางพญานี่มีประสบการณ์มากนะฮะ <coughs> พญานี่ท่านโด่งดังมากและมีประสบการณ์มากนะฮะ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะนี่ฮะ ก็คือมันจะมีประสบการณ์เยอะแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อ ดินเผาชุบรักนะฮะนี่เพื่อนๆดูฮะดูฮะ องค์นี้จัมโบ้นะฮะแล้วก็องค์นี้นี่เป็นนี่ฮะพอชุบรักไปแล้วก็เริ่มตัวหนังสือก็เริ่มจะมองไม่ค่อยชัดใช่ไหมฮะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นแบบ ผง ชุบรักเนี่ย เนื้อดิน ได้มาทั้งหมด เฉพาะนางพญา4องค์นะ แบบคุ้มสุดๆเลยฮะนี่ฮะแล้วก็หายากมากอันนี้น่าจะเป็นยุคแรกๆฮะยุค ต้นๆ แต่ก็หลัง2520น่าจะปี3ฝาๆ ในช่วงนี้ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ก็คือชุดของวัดบางหญ้าแพรกนะได้มาครบเซตแทบจะครบเซตเลยขาดอยู่ปิดตากับ กระตุดฮะถ้าได้มาครบนี่ถือว่าโอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยดูดิดู ได้มีทั้งสมเด็จไผ่มีทั้งเหรียญอาร์มมีทั้งล้อแม็ก มีทั้งเหรียญเจริญพรบนนะ เหรียญรุ่นแรกด้วยแล้วก็มีนางพญามีเจ้านางพญาจัมโบ้ด้วยฮะ สวยมากครับเนี่ยเพื่อนๆดู นี่ครับ นี่ฮะ คมชัดมากฮะเนี่ย ด้านหลังก็แต่ว่ามันมีหลายพิมพ์นะฮะ นางพญาหลวงพ่อมาลัยแห่งวัดบางยะแพรกเนี่ยอันนี้จะเป็นเนื้อดินชุบผงชุบรักจะมีเนื้อเสน่ห์จันทร์มีเนื้อดินมันปูมีอะไร ในยุคแรกๆก็จะเยอะแล้วก็จะมาอันนี้จะเป็นยุคน่าจะเป็นยุคกลางนะไม่ถึงขนาดตัวยุคแรก เนี่ย สวยงามมากครับดูฮะ ก็คิด เต็ดนี่ก็ถือว่า สะสมเลยฮะแทบจะแบบ ไม่อยากปล่อยเลยเพราะว่ามันได้มาในคราวเดียวคือแบบได้เกือบครบฮะถ้าเก็บสะสมไว้เนี่ยมันก็จะดูว่าเนี่ยมันเป็นเซตเลยดูเลยสวยดินี่8องค์ถ้าเกิดว่าไปหาถ้ามีโอกาสไปหาได้กระตุด หลวงพ่อมาลัยกระตุดตีใหญ่ที่เขาเรียกกระตุดตีใหญ่แล้วก็ ปิดตา สักองค์มาเนี่ยจะครบเซตเลยฮะก็คือแบบครบเซตเรื่องของพ่อมาลัยเลยในยุคนี้ฮะแล้วก็แต่ว่าหลวงพ่อมาลัยท่านก็ออกพามาเยอะฮะเพื่อเนื่องจากท่านสร้างกำลังบูรณะวัดก็เลยแบบได้ออกมาในยุคหลังๆนะฮะนี่แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นยุคกลางแต่อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับนี่ฮะ เนี่ย คลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับเนี่ย เหรียญรุ่นแรกฮะสวยมากครับ